สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแพรอีกแล้ว แล้ววันนี้นี่เลยแพรมีสต็อก REVO มาอัปเดตให้ลูกค้าชมนะสำหรับใครที่กำลังมองหา TOYOTA REVO 4 ประตูไปใช้งานแพรบอกเลยว่ามาออกรถกับแพรนะไม่ผิดหวังแน่นอนมาเริ่มกันที่คันแรกคันนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นตัว 2.4 E Prerunner 4 ประตูเกียร์ออโต้นะ ปี 2019 สภาพสวยๆ ผิวพรรณดีๆ แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้านี่ได้เป็นกระจังหน้าหล่อแบบนี้เลย สปอตไลท์คู่หน้ามาพร้อมและตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 17 แบบนี้นะ ผิวพรรณภายนอกเนี่ยได้เป็นสีเทา รายละเอียดฟังก์ชันสวยๆเลย และดูในส่วนของภายในตัวรถนะ คันนี้เนี่ยภายในได้เป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ นี่ออปชันภายในก็คือได้เป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัยได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะ วิทยุบิวโรงงานรองรับ USB แล้วก็ตัวนี้ได้เป็น Air Analog แล้วก็คันนี้นะได้เป็นกระจกไฟฟ้า4บานแบบนี้มือเปิดภายในเป็นโครเมียมกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าด้วย และสำหรับคันนี้นะ ได้ในส่วนของหลังคาแคดดี้บอยไปให้ด้วยเลยนะครับ นี่ใครที่เน้นไปใช้งาน ไม่ได้เน้นบรรทุกหนักนะสำหรับคันนี้เนี่ยได้ดูแลมาอย่างดีเลย เป็นหลังคาแคดดี้บอยพร้อมเป็นหลังคาแคดดี้บอยศูนย์เลย มีกันชนท้ายมาให้ สัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่รายละเอียดผิวพรรณดี ราคาคันนี้นะ แพรเปิดขายอยู่ที่ 510,000 บาท ใครสนใจนะรีบทักเข้ามาหาแพรได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่ออีกคันที่2นะครับสำหรับคันนี้เริ่มกันที่ด้านหลังกันไปเลยสำหรับคันนี้นะได้เป็นตัว 2.4 มิด ปี 2020 นะครับ สีหายากกันไปเลยนะ สีเทาดำ มาดูในส่วนของออปชันด้านหลังก่อนเลยสำหรับคันนี้นะได้ในส่วนของกล้องถอยหลังตัวนี้เป็นกล้อง built-in จากโรงงานแบบนี้นะครับ และดูในส่วนของแม็กไลเนอร์นะ ไม่ช้ำเลยผิวพรรณดีรายละเอียดพร้อมใช้กระจกไล่ฝ้าพร้อมนะ กันชนหลังมีมาให้พร้อมเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันสำหรับด้านข้างคันนี้นะมาพร้อมกับดีไซน์ล้อแม็กลายใหม่แบบนี้นะ ได้พร้อมกับยางกู๊ดเยียร์4เส้นปี 2024 กันไปเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 18สำหรับตัวมิดเนี่ยได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะ มาดูที่ในส่วนของภายในออปชันบ้างว่ามีอะไรแตกต่างกับตัว E ปี 2019 นี่เลยนะครับสำหรับตัวมิดนี่ภายในก็ได้เป็นกระจกไฟฟ้า4บานเหมือนกัน มีกระจกพับปรับไฟฟ้าแบบนี้นะ มาต่อกันที่ในส่วนนี้พวงมาลัยเนี่ยได้เป็นมัลติฟังก์ชันแบบนี้ มีระบบสั่งการด้วยเสียง เชื่อมต่อบลูทูธได้มาพร้อมกับจอทัชสกรีนโรงงาน รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ด้วยนะ มาพร้อมกล้องถอยหลัง เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ มี Eco Mode และ Power Mode ด้วยสำหรับคันนี้นะได้เบาะ สวยๆแบบนี้เลย สภาพดี มาดูในส่วนของด้านหน้าว่ามีอะไรแตกต่างกันนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเหมือนกันถ้ามองคู่กันไปแบบนี้ สำหรับไฟหน้าที่ลูกค้าเห็นเลย ตัว E เนี่ยจะเป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้นะ เป็นหลอดไส้ธรรมดา ส่วนคันตัวมิดจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ พร้อมกับไฟ daylight พร้อมเลย ไฟสปอตไลท์เนี่ยเป็นแบบ LED แบบนี้ด้วยนะ แล้วก็แต่งเป็นแบบสี piano black ตัดกับสีเทาได้ดีเลย กระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นหน้าหมูป่าแบบนี้นะ พร้อมกับ ดีไซน์เป็นสีเทาตัดกับสีดำได้สวยงามรับกันดีมากสำหรับคันนี้ปี 2020 ตัวมิดนะ ราคาแพรเปิดขายอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับ มาต่ออีกคันที่ 3 นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยได้เป็นตัวท็อปสุดกันไปเลยตัว High ให้ดู หน้าที่แตกต่างกันไป ในส่วนของไฟเนี่ยได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ มีสปอตไลท์คู่หน้าให้เหมือนกัน แต่ที่แตกต่างเลยเห็นไหม จะเป็นที่ในส่วนของกระจังหน้า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีเทา ตัดด้วยสีเทาดำแบบด้านนะ แต่คันนี้ จะได้เป็นโครเมียมตัดด้วยสีดำเงา piano black แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ฝังมาให้เห็นไหมตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์นี่มาดูใกล้ๆสำหรับตัวนี้นี่จะมีเซ็นเซอร์ฝังมาให้พร้อมเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย และตัวนี้นะได้เป็น ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยมีเขี้ยวหมูป่ามาให้พร้อมแบบนี้เลย ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยเป็นลายเดียวกันกับตัว มิดนะครับนี่ ได้ยางเป็นยางดันลอป พร้อมๆแบบนี้เลยนะ บันไดข้างขึ้นลงสะดวกแล้วก็ มาดูออปชั่นภายในยัน ตัวนี้เนี่ยได้เป็น Engine Start นะคะ เป็น Smart Keyless แบบนี้เลยสำหรับภายในได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วสำหรับตัว High ตัวท็อปสุดเลยนะ นี่ Engine Start มีเซ็นเซอร์ให้ คันนี้นะไมล์วิ่งอยู่ที่160,000นะครับ มี Multifunction พร้อม Cruise Control ตัวนี้อยู่ที่ตรงพวงมาลัยเลย นี่นะครับ จอทัชสกรีน พร้อมกับ Android Auto Apple CarPlay แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้ เกียร์ออโต้พร้อม ทุกอย่างครบหมดเลย และในส่วนนี้นะตัว High นะ จะได้เป็น แอร์ตอนหลังมาให้ด้วย สำหรับตัว High จะได้เป็นแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะครับแบบนี้เลย และสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นรถปี 2020 เหมือนกัน เป็น Prerunner ยกสูงปี 2020 แบบนี้นะครับ มี เซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 4 จุดกันไปเลย พร้อมกับ กล้อง ตัวนี้เป็นกล้อง built-in มาจากโรงงานนะ และ liner ไม่ช้ำแบบนี้เลยนะครับ ราคาคันนี้นะแพรเปิดขายอยู่ที่ 639,000 บาทเท่านั้น และใครสนใจนะรีบทักหาแพรได้เลย สต็อก REVO แพรมีให้เลือกมากกว่า 10 คันเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแพรอาจจะนำเสนอแค่ 3 คันก่อน ใครที่สนใจนะก็รีบทักเข้ามาหาแพรได้เลยนะ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายคันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามแพร 0819391844 วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ